สวัสดีครับ ผมนุ ภานุพงศ์จากทีม BEECY มาดูกันว่าในคลิปนี้เราจะมาพูดกันเรื่องอะไร ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องของวิธีการตั้งค่าตัวข้อมูลบริษัทของเรากัน ว่ามีวิธีการตั้งค่าอย่างไรบ้าง วิธีการนะครับเราจะไปที่ตัวโมดูลที่ชื่อว่าการตั้งค่าตรงนี้ เข้าไปเสร็จเขาก็จะแสดงเป็นหน้าแบบนี้นะครับ เราจะไปที่ตัวเมนูที่ชื่อว่าบริษัทตรงนี้ เราเข้ามาเสร็จเนี่ยก็จะเห็นว่ามีรายการอยู่รายการหนึ่ง เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปเพื่อที่จะแก้ไขข้อมูลบริษัทของเราได้เลย ก็คลิกเข้ามาเสร็จนะครับ เราก็มาตั้งค่าข้อมูลว่าบริษัทเราเป็นประเภทบริษัทอะไร แล้วก็ชื่ออะไรนะครับ เลขประจำตัวผู้เสียภาษี ข้อมูลต่างๆ ว่าที่อยู่ใดๆต่างๆ รวมถึงพวกอีเมลเบอร์โทรเว็บไซต์นะครับ ถ้ามี แล้วก็มาอัปโหลดตัวโลโก้ของบริษัทเราเข้าไปด้วยได้นะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะกดบันทึกได้เลย เดี๋ยวระบบเขาก็จะ refresh แล้วก็เอาข้อมูลนี้ไปใช้ต่อให้นะครับ ส่วนท่านใดที่มีบริษัทมากกว่าหนึ่งบริษัท เราก็สามารถที่จะกดสร้างใหม่ตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาได้เลย ก็วิธีการก็คือกดตรงปุ่มสร้างใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันก็มากรอกข้อมูลชื่อบริษัทของเรา ว่าอีกบริษัทหนึ่งของเราเนี่ยมีชื่อว่าอะไร กรอกข้อมูลเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็กดบันทึกทีหนึ่ง ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะมี field เพิ่มเติมนิดนึงที่ชื่อว่าตัวบริษัทแม่ตรงนี้นะครับ เราสามารถมาเซตเพิ่มเติมได้ว่าบริษัทใหม่ที่เราสร้างเพิ่มเติมขึ้นมานี้ อยู่ภายใต้บริษัทก่อนหน้านี้หรือเปล่า ถ้าใช่ก็สามารถที่จะมาเซตตรงนี้ไว้ได้ เวลาดูข้อมูลเนี่ยตัวบริษัทแม่จะเห็นข้อมูลของตัวบริษัทลูกด้วยนะครับ แต่ว่าตัวบริษัทลูกจะไม่เห็นข้อมูลของบริษัทแม่ ก็สามารถมาเซตแบบนี้ได้นะครับ ก็สมมติว่าผมมีอีกบริษัทหนึ่งขึ้นมา ก็มาระบุข้อมูลใดๆต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ก็สมมติว่าผมกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อย ก็กดเซฟไปได้เลยนะครับ กดบันทึกไปเสร็จระบบเนี่ยเขาก็จะทำการสร้างข้อมูลบริษัทอีกบริษัทหนึ่งขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเรากลับมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีข้อมูลทั้งหมดเนี่ยสองบริษัทนะครับ เป็น Trinity Roots ตัวหนึ่งแล้วก็ Roots and Luca อีกตัวหนึ่ง ทีนี้เวลาพนักงานเขาเข้ามาใช้งานระบบนะครับ เราก็สามารถที่จะมาปรับการใช้งานตรงนี้ได้ ว่าตอนนี้เนี่ยตัว user คนนี้เขาจัดการเอกสาร หรือว่าเขาต้องการจัดการของธุรกิจของบริษัทไหนอยู่ ก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับ วิธีการก็คือกรณีที่ผมต้องการโยกจากบริษัทแรกไปบริษัทที่สอง ก็กดที่ชื่อบริษัทนั้นได้เลยนะครับ ระบบเขาก็จะทำการเปลี่ยนการแสดงผลข้อมูลให้ จากเดิมที่แสดงผลข้อมูลของตัวบริษัทแรกเนี่ย ก็จะมาแสดงผลเป็นข้อมูลของบริษัทสองแทน แล้วเวลาเราใช้งานระบบก็ใช้งานต่อเหมือนเดิมได้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมวิธีการตั้งค่าตัวข้อมูลบริษัท แล้วก็เรื่องของการย้ายบริษัทไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งแล้วเพื่อไปจัดการเอกสารของอีกที่หนึ่งด้วยนะครับ มาหยุดทุกความวุ่นวายในการบริหารจัดการธุรกิจไปกับเรา มา Stop BEECY Start BEECY ไปด้วยกัน หากไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามพวกเราได้ที่ช่องทางตามนี้เลย